ท่านประธานที่เคารพครับท่าน
อภิปรายครับ
ผู้ทรงคุณวุฒิครับ เรื่องของการบริหารงานบุคคลนั้น ขณะนี้เรากำลังพูดถึงเขตพื้นที่นะเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ย จะมี กรรมการอยู่2องค์คณะ นะฮะองค์คณะแรกคือกรรมการเขตพื้นที่ นะครับซึ่งหลายท่านพูดไปแล้วอีกคณะหนึ่งที่เรากำลังพูดถึงก็คือ คณะกรรมการบริหารงานบุคคลนะฮะ คณะกรรมการบริหารงานบุคคลเนี่ยก็ต้องเป็นคณะซึ่งเกิดจากพระราชบัญญัติครูและบุคลากรทางการศึกษาปี 47 และปรับปรุงมาเรื่อยนะฮะ ปรับปรุงมาจนถึงปี 62 นะครับและโดยเฉพาะในส่วนของ โครงสร้างของกรรมการ บริหารงานบุคคลอกกสเขตพื้นที่นะฮะ จะมีอยู่ 11 คน นะประมาณนี้นะ11 คนนะฮะไม่ใช่ประมาณนะ11 คนครับเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ4นะเป็นตัวแทนครู2ตัวแทนผู้บริหาร2นะฮะ แล้วก็โดยตำแหน่ง2เขาจากผู้แทนกกสและก็ผู้แทนครุสภา นะฮะโดยผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยจะถูก เลือกกันเองมาเป็นประธานที่ประชุมครับ จะเห็นว่า ประธานในที่ประชุมเนี่ยเขาจะเน้นผู้ทรงคุณวุฒิเป็นประธาน นะฮะ เพื่ออะไรฮะเพื่อให้เกิดความ คิดอย่างครอบคลุม นะมีความ มองอะไรในเรื่องการบริหารงานบุคคลอย่างครอบคลุม นะไม่เน้นระบบใดระบบหนึ่งเข้ามาเป็นแกนในการบริหารจัดการ นะครับเพราะฉะนั้น ที่จะเสนอนายอำเภอ นะฮะนายอำเภอ และกสจเนี่ยเข้าไปนะฮะ ก็สามารถเข้าไปได้ครับแต่ไม่ควรระบุว่าต้อง คำว่าต้องคือ ไม่ได้ต้องมีอย่างนี้นะฮะ ผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย นะผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยในกฎหมายลูกนะฮะกฎหมายลูกจะเสนอว่าผู้ทรงวุฒินั้นจะต้องเป็นผู้มีความรู้ และประสบการณ์ด้านบริหารงานบุคคล ด้านการศึกษาด้านกฎหมายด้านการเงินการคลังและอื่นๆครับ เพราะนั้น ท่านนายอำเภอ นะฮะหรือตัวแทนกสจเนี่ยก็สามารถเข้าไปสู่ ในกรรมการชุดนี้ได้ในฐานะผู้แทนผู้ทรงคุณวุฒิ นะซึ่งก็ไม่ขัดกับกฎหมายลูกนะซึ่งเกิดจากกกสนะเพราะนั้นการเสนอเข้ามาเนี่ยแสดงว่าต้องการให้มีองค์คณะบุคคลที่ใหญ่มาก ไม่น้อยกว่าหนึ่งคนเนี่ยแสดงว่าโอ้โหกี่คนก็ได้เนี่ยซึ่งอย่าลืมนะครับการบริหารงานบุคคลเนี่ยเป็นคณะกรรมการเนี่ยควรจะต้อง ค่อนข้างจะกระทัดรัดหน่อยมันจะได้คล่องตัวครับ นะแล้วก็รวดเร็ว นะครับเพราะนั้นการตั้งองค์คณะใหญ่ๆเนี่ยเป็นปัญหาครับ โดยเฉพาะจังหวัดที่มีเขตพื้นที่มากๆเนี่ย จะกลายเป็นปัญหาทันทีเลย นะท่านนายอำเภอไปไม่ไหวแล้วครับ บางคนนะฮะแบ่งภาคไปไม่ได้ ก็ใช้คำว่าผู้แทน นะถ้าอย่างนี้มันก็เกิดปัญหาตามมาว่า ท่านต้องการใครไปกันแน่นะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะครับผมก็ยังถือว่า ใช้ร่างเดิมของสสเป็นหลักไม่เห็นควรจะต้องปรับ เพราะว่าโครงสร้างเดิมของคณะกรรมการเนี่ยสามารถเชิญบุคคลที่ท่านกล่าวถึงเนี่ยเข้าไปได้อยู่แล้วนะครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ